สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้เรามามาถ่าย คลิปให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเรา มาถ่ายในวัดนะคะ ในวัดวังทองนะคะ เมื่อเช้าก็มาติดรถนักเรียนมานะคะ ติดรถนักเรียนของแฟนมา มาทำธุระที่วังทองนะคะ ที่อำเภอเนาะ มาขอบ้านเลขที่ให้พี่สาวนะคะ ก็เลย มาจอดรอนักเรียนอยู่ในวัดนะคะ มันก็ร่มรื่นดีนะคะ นี่ก็เป็นรถนักเรียนนะคะ รถนักเรียนที่รอรับนักเรียนนะคะ อยู่ในวัดนะคะ หลายคันเลยนะคะ ก็จะมีรถบัสคันใหญ่ ๆ นะคะ รถบัสคันใหญ่นู้นนะคะ เป็นร่มดีนะคะ เพราะว่าต้นไม้เยอะเนาะ ก็เป็นรถตู้นะคะนู้นก็เป็นรถบัสคันใหญ่นะคะ ต้นไม้นะคะ เยอะแยะเลยคุมอยู่นะคะ มันก็เป็นวัดนะคะ วัดวังทองวะวังทองวรารามนะคะ เด็กนักเรียนก็มาทำกิจกรรมนะคะ ในนี้เนาะ นู้นก็เป็นรถนักเรียนนะคะ รถนักเรียนนะคะ ทางนู้นนะคะ ซูมให้ดูนะคะ ก็ มาจอดรอรับนักเรียนกันทั้งนั้นเลยนะคะ หลายคันเลยค่ะ ที่ได้ยินเสียงนั้นนะคะ ก็เป็นเสียง คุณครูนะคะ คุณครูเขา ทำกิจกรรมนะคะ ในในศาลานะคะ พานักเรียนมาทำกิจกรรมในศาลาค่ะ ในวัดวังทองวรารามค่ะ ในอำ ในอำเภอนะคะ นี่นะคะ รถจอดเป็นแถวเลยนะคะ เพื่อรอรับนักเรียนนะคะ นู้นก็เป็น รถบัสนู่นอีกคันนึงนะคะ รถบัสคันใหญ่นะคะ ตรงนี้ก็อีกคันหนึ่งนะคะ ต้นไม้มันเยอะร่มรื่นดีนะคะ ก็เลยมา มาจอดที่วัดนะคะ นี่ก็จักรยานของแฟนนะคะ เอาติดรถมาด้วยนะคะ ตอนเย็นก็ไปฝากไว้ในโรงเรียนเนาะ พอส่งนักเรียนปุ๊บก็เอารถมาใช้ขี่ไปนู่นไปนี่นะคะ แล้วก็ รอรับนักเรียนนะคะก็กลับกลับพร้อมกันนะคะกลับกลับพร้อมแฟนนะคะ ตอนเย็นเนาะ นู่นนะคะก็เป็น อ่ามีเปนะคะก็เอาเปมาผูกกันนะคะ มาผูกนอนใต้ต้นไม้นะคะรถนักเรียนนะคะ นี่ก็ในวัดนะคะ ในวัดวังทองเนาะก็จะมีนะคะ มี สถานที่ ออกกำลังกายของเด็กนะคะ ก็มีนะคะทางนู้นนะคะ ที่ออกกำลังกายของคนโตก็มีนะคะ อยู่ทางนู้นนะคะ อยู่ขวามือนู้นนะคะ อันนี้ของเด็กเล่นนะคะ ของเด็กของเด็กน้อยนะคะ สำหรับของคนโตก็อยู่ตรงนู้นค่ะ นู่นนะคะ ซูมให้ดูนะคะ นู่นนะคะ ใครใครที่มา มาพักอยู่นี่นะคะ ก็ออกกำลังกายได้นะคะเนี่ย ก็มีสำหรับของคนโตแล้วก็มีของเด็กด้วยนะคะ ต้นไม้ใหญ่เยอะแยะเลยนะคะ ในวัดเนาะ ลายตานิดนึงนะคะ ก็จอดรอรับนักเรียนนะคะ ตอนเย็นเนาะ ไปจอดอยู่หน้าโรงเรียนก็ร้อนนะคะ จ้า รอรับนักเรียนกลับด้วย <laughs> ค่ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ เพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ โดยที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะเพื่อนๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ